ชื่อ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  จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนพันทำไรไกล กันจนตะวัน ตกดินกลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้น ดินฟ้า จากน้อง3 ปี อยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา วิหกกลับคอน ดังพยอนกลับนาทอน้องแก้วตาสัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยลงคอยทั้ง คืนเจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สามชื่นเจ้าแปรไป หัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้ง
หมดจากงานฤดูหนาวสวัสดี นะครับเพื่อนๆนักข่าวบ้านนอกนะครับสวัสดี
สะอื้นอกตรม
นะครับวันที่ 25 วันคริสต์มาสนะครับ
จากไรไปหา เงินตราชั่วชม
งานฤดูหนาวปิดฉากลงวันนี้
วิมานที่ลมลืมสัญญา
เราก็ยังอยู่ที่อำเภอปากช่องอยู่นะครับ
เมื่อสา
นี่คือ
ยัน
ที่นี่นะครับ สวนสาธารณะ เขาแคนปากช่องนะครับซึ่ง ปากช่องนะครับปีนี้ก็ เตรียมจัดงานเข้าดาวนะครับ ปากช่องคาวบอยซิตี้นะครับ
เจ้า
2023 25-31
รอยรัก พี
ธันวาค่มนะครับ
สลัก ฝังรักให้สามชื่
นี่ก็ บริเวณนะครับ
นเจ้าแปลไป
สวนสาธารณะเขาแคนหรือว่าประตูสู่อีสาน
หัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยื
นะครับวันนี้ก็เลยวันแรก นะครับก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับซึ่ง
นสะอื้นอกตรม จากไร
วันที่ 31 ก็จะ
ไปหา เงินตรา
มีการเข้าดาวแล้วก็จะมีการจุดพลุนะครับแล้วก็
วิมานที่ลมลืมสัญญาเมื่อสา
ระหว่างวันที่ 25 นี้ก็จะ มี งานนะครับ
ยัน
แล้วก็จะมีสินค้านะครับบริเวณในนี้แล้วก็ นะครับยังไงก็ว่างก็มาเที่ยวปากช่องกันนะครับ แล้วก็เข้าดาวปากช่องนะครับ 2023 นะครับที่จะถึงนี้นะครับยังไงก็ มาเที่ยวรับลมหนาวที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมากับนักข่าวบ้านนอกครับ นะครับติดไฟประดับประดาไว้ สวยงามนะครับ นี่ก็ เตรียมงานละ นี่เช้ามืดนะครับนี่เดี๋ยวเขาปิดไฟกันเลยต้องมาก่อนนะครับ